สิบสี่ กรกฎาคม เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมง Christophe จำเป็นต้องเร่งงานให้ทันเวลา เขาต้องติดตั้งชุดดอกไม้ไฟที่อนุสรณ์อันเป็นตัวแทนหนึ่งของปารีส รถบรรทุกเหล่านี้บรรทุกพลุหนักเจ็ดตันเอาไว้ ตำรวจต่างตึงเครียด ต้องการประชาชนออกห่างเพื่อความปลอดภัย และพวกเขาใช้เวลามากกว่าที่วางแผนเอาไว้ ตารางของ Christophe ลื่นไหล เรียบร้อย ด้วยความร่วมมือจากทีมงานเบื้องหลัง
นี่ไม่ใช่คืนแรก คืนแรกนั้นมีคนดูแค่ สี่ร้อย คน ตอนนี้มีคนดู หกแสน คน บวกกับอีก สองล้านคนทางโทรทัศน์ แรงกดดันจึงมหาศาลมาก
Christophe ทำงานมา สิบห้า ปีเพื่อนาทีนี้ ฝรั่งเศสทั้งหมด โดยเฉพาะปารีส หวังที่จะเป็นสุดยอดการเฉลิมฉลองของปฏิวัติฝรั่งเศส ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้ทุกคนจะรู้ว่าดอกไม้ไฟนั้นคือระเบิดดีๆนี่เอง
การแสดงดอกไม้ไฟเช่นนี้คล้ายกับปราสาทไพ่ สิ่งที่ต้องการก็คือให้ไพ่ใบหนึ่งวางผิดที่ แล้วทั้งหมดก็จะพังลงมา คุณรู้สึกได้ถึงความเครียดที่เข้ามาปะทะ รวมถึงความกังวลอื่นๆ ความเครียดก่อนการแสดงมันลำบากมาก
และในช่วงเวลาสั้นๆ ความฝันของ Christophe ได้ผนึกรวมชาติเข้าด้วยกัน เป็นอีกครั้งที่ปารีสมิได้ลุกไหม้ ยกเว้นจากความรักในประเทศของผู้คนจะลุกโชน
ความรักชาติเป็นเรื่องที่บอกกันได้ มันช่วยให้ผู้คนเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายเดียวกัน แค่การได้ทำอะไรร่วมกันก็ทำให้รู้สึกดีแล้ว
วันบาสติลเป็นเวลาที่จะยืนยันได้อีกครั้งว่า ชาวฝรั่งเศสเป็นคนที่เชื่อมโยงกับกาลเวลา และการมีชีวิตที่ดี ยังหมายถึงการทำงานเพื่อรับรองว่า ภัยคุกคามต่างๆถูกกำจัด ความทรงจำถูกพลิกฟื้น ความท้าทายถูกพิชิต และฝรั่งเศสกลับเป็นปึกแผ่น แม้จะมีการก่อกบฏและการปฏิวัติที่นี่มาก่อน และอาจมีเกิดขึ้นตามมาอีก แต่ชาวฝรั่งเศสก็คุ้นเคยกับมันดีแล้ว การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ดี